สิ่งที่ฉันทำได้วันนี้ คงมีแค่เพียงทำบุญตักบาตรให้กับลูก และหวังเพียงว่าลูกจะได้รับ
แม่อีลำดวน
อีดอก มึงมาทำไม
ตอนนี้ พ่อไอ้ดม พ่อไอ้ดมตายแล้ว พ่อไอ้ดมตายแล้ว เราสิ้นแล้วหนทางต้องโจร
ดอน น้องกับพ่อก็ตายจากเราไปแล้ว ถ้าครั้งนี้แม่จะขอ ให้ดอนเลิกเป็นโจร ดอนทำเพื่อแม่ได้หรือเปล่าลูก
แกพูดอะไรของแก แกจะให้ข้าเลิกเป็นโจร ทั้งที่ตั้งแต่เล็กจนโต ฉันเป็นโจรมาโดยตลอด แต่มาวันนี้ แกกลับมาบอกว่า จะให้ฉันเลิกเป็นโจรอย่างนั้นเหรอ มันไม่สายเกินไปเหรอ
ดอน แล้วจะให้แม่เสียใครไปอีกเสียดอนเหรอ แล้วแม่เหลือใคร ชีวิตแม่ไม่เหลือใครแล้วนอกจากดอนคนสุดท้าย แม่ขอละ ดอน
แกสนใจด้วยเหรอ แกสนใจด้วยเหรอ
ดอน
ว่าฉันจะอยู่ หรือว่าฉันจะตาย เพราะตั้งแต่เกิดมา แกไม่เคยสนใจฉันอยู่แล้ว
แม่ขอโทษ
ตั้งแต่เล็กจนโต มีแต่พ่อคนเดียว ที่อยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอด เพราะฉะนั้น ตอนนี้พ่อตายแล้ว ซ่องโจรแห่งนี้ ก็ต้องดำเนินต่อไป
ไม่ดอน อย่าเลยลูก
โดยที่จะมีแก ที่จะต้องเป็นหัวหน้าโจรคนต่อไป
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
แกต้องเป็นหัวหน้าโจรคนต่อไป
ฉันไม่เป็น แม่ไม่เป็นโดน
แกต้องเป็น
แม่ไม่เป็น
มึงต้องเป็น
แต่กู ไม่เป็น เลว อีชั่ว มึงไปตายซะกูไม่เป็น
มึงตบหน้ากูเหรอ ตบหน้ากูเหรอ ยังไงวันนี้ มึงก็ต้องเป็น
ไอ้ดอน
แม่
มึงทำกู
ไป พอ กูจะบอกกันแล้ว ว่าแกต้องเป็นโจร
ไม่
แกต้องเป็นหัวหน้าโจรคนต่อไปแกก็ต้องเป็น
กูไม่เป็น
แกต้องเป็น
กูไม่เป็น
บอกให้แกต้องเป็นไง
ไปกูนะไอ้ชาย ลูกชั่ว โอ้ ย กูไม่เป็น
แกไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้เลย แกต้องเป็น ถ้าแกไม่เป็น ฉันจะฆ่าแก ให้ตายเดี๋ยวนี้
ไปกู ไอ้ชาชั่วกูไม่มีวันเป็น
หยุดเลย
ไม่ได้
อย่าหยุด